นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่โกดังญี่ปุ่นนะครับ ดูของเล่นเยอะมากเลย ของเล่นเต็มไปหมดเลยนะครับ Transformer ก็มีนะ ของเต็มชั้นเลย ถ้าเราเลือกของเล่น ผมมาหาของเล่นขายนะครับ ตักไปขายกับลูกใน Shopee นะ ไหนอะล่ะ เอากัดได้อะไรลูก เราไปมีตะกร้าเปล่าหาตะกร้ามาใส่ดีกว่าครับ นี่ของเล่นเยอะมากนะครับ นี่จะพาทัวร์สักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ มีโมเดลด้วยนะ มันมีของหลายอย่างนะครับในโกดังนะครับ ของเล่นเยอะมากเลยนะครับ ผมมันมีของเล่นของใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะครับ เอากัสดูรถตักดินดิลูก ตักดินนี่
นี่ต้องเจอเลยนี่
เออ เอาไปสิจะเอาหรือเปล่าล่ะ อ่าถือตะกร้าไว้นะครับ มีของเล่นหลายอย่างนะครับ เสริมพัฒนาการเด็กนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่คือสีสันของโกดังญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ของเล่นละลานตาไปหมดเลยนะ เราก็จะมีอยู่ในลังอยู่นะครับ ต้องไปหาดูในลังด้วยนะ ในลังก็มีนะครับ เยอะเลยนะครับ หลากหลายครับถ้วยชาม นี่นะครับ จะพาเดินดูสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าครับมีหมดนะครับ ถ้วยจานนะครับ เดี๋ยวดูของเล่นแปลกๆนะครับ ของใช้แปลกๆถ้วยจานเยอะแยะเลยนะครับ นี่ มีอะไรบ้างดูซิ นี่อะไรครับ อันนี้เครื่องปั่นอาหารนะครับ บดอาหารนะครับ นี่ของเล่นนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ของก็สภาพใหม่อยู่เลยนะครับ มีปืนบีบีกันด้วยนี่ บีบีกัน ของเล่นนะฮะ อ่างอาบน้ำเด็กอะไรเงี้ย เสริมพัฒนาการมีหมดเลยนะ ไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ นี่ อันนี้สวยดีนะครับ ไปวาดรูปได้นะ ของเล่นเสริมพัฒนาการเยอะมากเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้โห มีมาริโอด้วยนะ มาริโอดูมาริโอครับ มาริโอ มาริโอ ตะกร้านะครับ เราจะไปโฉมมาริโอกันนะ มุดเข้าไปครับ มุดเข้าไป มาริโอครับคันใหญ่มากเลยดู แต่ว่ามันไม่มีที่บังคับนะเดี๋ยวเราไปหาที่บังคับกันดีกว่านะครับ จะเจอหรือเปล่านะที่บังคับนะครับ ตัวเองดูมีมาริโอด้วย
ว้าว ไม่ไม่ไม่วางฝากวางด้วย
เครื่องนี่อันนี้สวยครับอันนี้สวยดีนะ
สวย
ที่คิดตังค์
นี่อันนี้ได้สวย
ที่คิดเงินนะครับมีบิลด้วยนะราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับร้านนี้นะครับไฮฟูจิโกะนะครับชื่อนี้อยู่ตรงนครปฐมนะครับเลยเซ็นทรัลนครปฐมมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเจอร้านนี้แล้วนะครับ search หาใน Facebook ได้นะครับไฮฟูจิโกะนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดท้ายไปหาของก่อนนะครับเดี๋ยวหาของขายไม่ทันเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ